ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุกุสุกคนนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับผม วันนี้บูมน้อยเพิ่งเดินทางกลับจาก มุกดาหารนะครับ ไป ธุระปะปังหลายอย่างหลายแนวนะครับผมวันนี้ บูมน้อยก็ ไปทำเรื่องนะครับ เกี่ยวกับที่ เราจะเอารถนะครับ ข้ามไปนะครับที่ ฝั่งนั้นนะครับ ก็คือยังกับอันประเทศบ้านๆอืมลาวสตาร์นะครับ เพื่อที่จะไปประเทศเวียดนามนะครับไปทำเรื่อง วันนี้ก็มาทำเรื่องต่างๆนะครับ เดินเอกสารเอกสารต่างๆนะครับ เอ้าทำไมถึงจึงจะไปวะที่พี่น้องครับผม อันเขาจะไปหยัง <laughs> ไปอัน
ซื้อของ
ไปซื้อของนะครับ ไปเอา ของมาขายนะครับ ก็คือเราจะไปเอามาเอง นะครับ ก็คือขนมบางอย่างเนาะแล้วก็
ก็คือของสินค้าจะมาจากเวียดนาม แล้วก็มาลงที่ลาวแล้วก็ข้ามไปเอาที่ลาวค่ะ
อ่านะครับ
อืมประมาณนั้น
ก็ ทำเรื่องนะครับ ตอนนี้เราทำเรื่องไปนะครับอ่าต่างประเทศผมเนี่ยเออทำเรื่องไปลาว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา พวกขนมขนมนะบางบางอย่างมันก็เป็นของต่างประเทศแล้วก็จะไปนำเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ มาเสียภาษีนะครับ อยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ วันนี้บูมน้อยก็ขายของปกตินะครับ มีหลายคนนะครับ ถามมาว่า เอ๊ะ บูมน้อยจะไปหาแม่สาวิตรีวันไหนวะเต บูมน้อยจะเดินทางไปกกอกวันอาทิตย์นี้นะครับไปหาแม่สาวิตรีนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อ หมูกระทะแซ่บๆไปกินกันนะครับ ผมกับแม่สาวิตรีนะครับ เรามีการนัดกันแล้วนะครับ ก็มีการคุยกันเกือบทุกวันนะครับ กับแม่สาวิตรีนะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ มาล็อกจอกแจ๊กนะครับ คุยกันเนาะนะครับบ่มีอย่างครับตามภาษาพ่อค้าแม่ค้า วันนี้ก็ขายของตามปกตินะครับ วันนี้มาเดินเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเรื่องรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออ่าเกี่ยวกับเรื่องนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสนธิสัญญานะครับ ใบสัญญานะครับ เกี่ยวกับ
แล้วก็รอให้
การอ่านำสินค้าเข้ามานะครับตอนนี้ก็รอรอประเทศเปิดอย่างเดียว
แล้วก็รอประเทศ
ตอนนี้ก็ยื่นเรื่องยื่นเอกสารไว้แล้วเหลือแค่นะครับเซ็นการ นำเข้าของสินค้าต่างๆนะครับ ก็คือบูมน้อยจะนำเข้าขนมมาเองนะครับ ในวันที่ประเทศเปิดนะครับ แล้วก็มีของกินต่างๆ รวมไปถึงสินค้าต่างๆนะครับ ของ ประเทศเวียดนามแล้วก็ของทางฝั่งลาวนะครับ เพราะว่าขนม ส่วนมากเนาะ นะครับ มันก็
ของต่างประเทศ
เป็นของต่างประเทศเหมือนกับถั่วตัดพวกนี้ ถั่วตัดพวกนี้ก็เป็นของเวียดนาม
ตัวตัดขนุน
ขนมยังก็ขนุนทอด เออ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่บูมน้อยทำไมจึง <laughs> จึงมาทำเรื่องบักขนุนทอดขาดตลาด โอ้ยประเทศบ่เปิดบักขนุนขาดตลาดเมียบักมี่ทอดบักมี่บูมน้อยขายดีมากโอ้ยบักมี่ขนุนบูมน้อยขายดีมากนะครับ ตอนนี้คือแบบ เออลูกค้าสั่งมานะครับ เป็น สามสิบสี่สิบออเดอร์ก็ไม่มีของให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบูมน้อยก็เลยบูมน้อยเป็นคนที่ใส่แบบนี้ <laughs> บูมน้อยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้าระห่ำเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ ถ้าเกิดว่าเออ ถ้าไม่ทันใจกูคือ เอามาเองดีกว่า เออนะครับ เราไปเอามาเองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ขนุนทอดมันมันจะมีปัญหานะครับนำเข้ามาประเทศไทยไม่ได้เพราะว่า นำเข้ามาได้แต่ว่ามันช้าเนี่ยเออมันติดโควิดประมาณนี้เนาะนะครับผมแล้วก็รอประเทศเปิดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้บูมน้อยก็ทำมาหากินปกตินะครับเอาคือสิก่อหลายแต่มีแต่ก่อกับก่อ เงือดหลาย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับบูมน้อยก็จะไปบ้านกกอกนะครับ อ่าวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนเรื่องกระสงกระแสดราม่าแล้วแต่เรื่องของข่าวมันบ่เกี่ยวกับข่อยนะพี่น้องเนาะนะครับเราก็อยู่แม่แม่แม่ของเรานะครับทำคลิปกินคลิปเที่ยวไปนะครับออกพรรษาแล้วโอ้ยออกพรรษาโอ้ยโควิดซาแล้วก็ไปงานคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้เนาะนะครับหาเห็นให้มันสร้างสรรค์ผลพี่น้องบ้านนี่เออ ทำสิ่งที่มันสร้างสรรค์นะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ดูบางคนบอกว่าโอ๊ยมึงน่าจะคิดแบบนี้ตั้งได้ตั้งนานแล้วนะวสันไม่หรอกลูกค้า เอฟ ซี ครับส่วนมากแบบ บูมคิดนะว่า เอ่อมันยังไม่ถึงเวลาของมันนะครับตอนนี้มันก็จวนถึงเวลาของมันแล้วที่เราคงจะพอกับเรื่องพวกนี้ได้แล้วนะครับแล้ว มันจะมีระยะเวลาของมันนะจริงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสอนให้เราเข้มแข็งประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับมันเป็นครูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นครูมันเป็นการเรียนรู้ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็บูมก็นะครับใครจะมีปัญหาดราม่งดราม่าอะไรก็เรื่องของเขานะครับบูมก็จะไปหาแม่สาวัตตีแม่สาวัตตีแม่สาวิตรีโอ๊ย เบ้าพิษเบ้าเสียก เงือดไหลเงือดไหล เออสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาตอบคำถามนะครับว่า บูมน่าจะไปอ่านบ้านกกอกวันไหนก็สรุปว่าไปวันอาทิตย์นะครับแล้ววันนี้นะครับ ก็กำลังเดินทางกลับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะ ออกจากเมืองมุกนะครับอ้าวถามว่าทำไมจึงมามุกวะที่พี่น้องถ้าทำเรื่องข้ามด่านเนาะถ้าไม่มาทำมุกก็ไปทำที่หนองคายแต่ว่าบ้านเราอยู่ใกล้มุกดาหารนะครับเราก็ทำเรื่องข้ามประเทศนะครับไป อ่า ไปลาวนะครับอยู่ฝั่งเมืองมุกนะครับแล้วก็บูมก็จะทำเรื่องนะครับไปที่เวียดนามด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่ รอของกินวันนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้บูมน้อยจัดเต็มนะครับสำหรับลูกค้าบางคนก็ถามว่าเอ้าบูมน้อยมึงขายแต่เสื้อผ้าเหรอไม่หรอกครับบูมน้อยขายเสื้อผ้าไปด้วยขายของกินไปด้วยนะครับขายทุกอย่างที่ตัวเองอยากอยากจะขายแล้วก็บูมน้อยขอฝากนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังท้อแท้นะครับในเรื่องต่างๆเนาะเพราะว่าวิกฤตวิกฤตโควิดนี้มันทำพิษนะครับหลายคนก็ตกงงตกงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับฮึดสู้ต่อไปนะครับต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันนะครับมันไม่มีใครรวยมาตั้งแต่เกิดยกเว้นว่าพ่อกับแม่คนนั้นน่ะพ่อกับแม่ตระกูลนั้นน่ะรวยนะครับภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าผีปันหน้าให้ปันไปคนละอย่างนะครับผีปันหน้าให้ปันไปคนละอย่างบางคนก็เกิดมาจนบางคนก็เกิดมารวยรวยพี่น้องครับผมเออเหมือนกับบูมน้อยนี่เกิดมาจนทุกข์หลายจนได้แก้ผ้าขี่อืม นั่นแหละเราก็ต้องดิ้นรนนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนพยายามให้ถึงที่สุดนะครับพยายามให้ถึงที่สุดนะครับสำหรับบูมน้อยเหมือนกันพยายามที่สุดเลยนะตอนนี้นะขายอะไรก็แล้วแต่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราทำด้วยใจที่เราอยากจะทำทำด้วยใจรักขอแค่ว่าขอแค่สิ่งสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายแล้วมันไม่มันไม่เบียดเบียนใครก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับเกี่ยวกับการได้เงินได้ทองทำไปนะครับแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรที่มันฝืนตัวเองอย่าไปทำ เหมือนกับบูมน้อยเนี่ยบูมน้อยชอบขายเสื้อผ้าชอบขายของกินตอนนี้นะครับบูมน้อยก็ขายของก่อของกินขายเสื้อผ้าไปนะครับหนึ่งในนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับพี่หน่องเยอรมันนะครับคนที่นะครับทำให้บูมนะครับได้รู้จักนะครับการการค้าขายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เปิดทางให้บูมได้นะครับรู้จักการขายผ้าได้รู้จักการอ่าเขาเอ่ยไหมกะการค้าขายออนไลน์นะครับเพราะว่าบูมไม่เคยขายออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่อุ้มชูบูมน้อยมานะครับไม่เคยลืมนะครับบุญคุณนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบานสอสอพ่อแม่พี่น้อง เลือกบูมน้อยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งในใจเธอพูดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะวันอาทิตย์เจอกันที่กกอกนะครับป้าถอนลุงม็อกแม่สาวิตรีนะครับเจอกันนะครับยังไม่ได้ถามเลยว่าเขาอยากจะเจอเราไหม <laughs> หยอกหยอกคุยกันแล้วคุยกันแล้วโอเคพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปสั้นนี่สักก่อนสบายดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผม